สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ ของหุ้น kerry นะครับ หรือว่าบริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ ของหุ้น kerry นะครับ ซึ่งงบผลประกอบการเนี่ยก็เพิ่งประกาศมาเมื่อวานนี้เองนะครับ หรือเมื่อวานก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ พอดีเข้ามาเปิดดูนะครับ ในเว็บไซต์ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็เจอนะครับ ก็เลยเข้าไปดูงบผลประกอบการก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ ของหุ้น kerry นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้าจุดหกสาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ สิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งถ้าเราดูจากงบผลประกอบการโดยภาพรวมแล้วนะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมา สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ Year on Year เนี่ยกำไรสุทธิลดลง แปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่ในช่วงไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยสองจุดเจ็ดแปด ล้านบาทนะครับ คิดเป็นกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ในช่วงไตรมาส สอง ปี หกสาม นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้าจุดสามห้า ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น ในส่วนของรายละเอียดของงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับ เราก็จะพบว่าคือรายได้ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะมาจากในส่วนของการส่งพัสดุนะครับ ซึ่งโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยในเรื่องของการส่งพัสดุเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือลูกค้าส่งให้ลูกค้านะครับ ก็คือ ซี ทู ซี แล้วก็ร้านค้าส่งให้ลูกค้านะครับ อันนั้นก็จะเรียกว่า บี ทู ซี แล้วก็ที่สามก็คือจะเป็นร้านค้าส่งให้ร้านค้าอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า บี ทู บี นะครับ โดยที่ส่วนที่ทำรายได้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ซี ทู ซี กับ บี ทู ซี นะครับ ซึ่งในช่วงไตรมาส สอง ปี หกสี่ นะครับ ซี ทู ซี ก็มีสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ บี ทู ซี เนี่ยมีสัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราดูจากกราฟตามภาพนี้นะครับ ถ้าเทียบกับในช่วงไตรมาสที่แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ซี ทู ซี เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ในขณะที่ บี ทู ซี ก็ลดลงมาเล็กน้อยด้วยเช่นกันนะครับ ในขณะที่ บี ทู บี เนี่ยยังมีปริมาณที่เท่าเดิมอยู่เลยนะครับ ด้วยความที่ตัวบริษัทนะครับ รายได้หลักของเขาเนี่ยก็มาจากการส่งพัสดุ ถ้าเราดูตามรายงานนะครับ ที่เขามีการระบุก็คือเขาได้มีการส่งพัสดุมากกว่า หนึ่ง ร้อยหกสิบหกจุดหก ล้านชิ้นนะครับในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ ก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมมาจนถึงเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับก็จะเป็นสองไตรมาสรวมกันซึ่งเติบโตขึ้นมาถึง สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาก็คือปี หกสาม นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของรายได้จากการขายและการให้บริการในช่วงไตรมาสสองปี หกสี่ นะครับรายได้ตรงนี้จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นมา Q on Q เก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ Year on Year เนี่ยลดลง สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับในส่วนของ Year on Year นะครับที่ลดลงเนี่ยก็เกิดจากการที่ปริมาณการส่งพัสดุในช่วงไตรมาสสองปี หกสาม เนี่ยมันสูงแบบผิดปกตินะครับ ด้วยความที่ในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงต้นของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ยอดผู้สั่งของออนไลน์เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับแต่พอเวลามันยืดเยื้อมาเรื่อยๆนะครับกำลังซื้อของคนก็เริ่มลดลงนั่นเองอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้กำลังซื้อของคนเนี่ยพอมันลดลงมันก็ทำให้ยอดการส่งพัสดุลดลงมานั่นเองนะ อย่างไรก็ดีนะครับรายได้ตรงนี้เนี่ยรายได้จากการขายและการให้บริการนะครับก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะเมื่อเทียบกันแบบไตรมาสต่อไตรมาสนะครับซึ่งอันนี้ตามที่ผมดูนะครับเขาก็บอกว่าเกิดจากการที่เขามีการใช้กลยุทธ์กำหนดราคาเชิงรุกอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงสภาวะโควิด สิบเก้า แต่ทีเนี้ยโจทย์ต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นในช่วงไตรมาสสามปีหกสี่นะครับก็คือต้องมาดูว่ารายได้ตรงเนี้ยจะมีการฟื้นตัวขึ้นจะมีการเติบโตขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหุ้น kerry น่าจะมีข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของแบบพนักงานของเขาติดโควิด สิบเก้า อะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้การขนส่งอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะล่าช้ารวมไปถึงขนส่งเจ้าอื่นๆด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับล่าสุดตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบห้าจุดเก้า ล้านบาทนะครับก็ลดลง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะครับปี หกสาม โดยที่ปี หกสาม เนี่ยมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปดจุดสอง ล้านบาทนะครับ โดยสินทรัพย์รวมที่ลดลงเนี่ยก็ลดลงจากหนี้สินรวมที่ลดลงนะครับโดยที่หนี้สินรวมในไตรมาสสองปี หกสี่ ก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับลดลง ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะโดยที่ในปี หกสาม นะครับหนี้สินของตัวบริษัทเนี่ยอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบจุดแปด ล้านบาทนะครับเข้าใจว่าหนี้สินที่ลดลงเนี่ยเกิดจากการที่ช่วงนั้นเขามีการ ไอ พี โอ หุ้นนะครับเข้าใจว่าเงินที่เขาได้จากการ ไอ พี โอ หุ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าจะเอามาชำระหนี้นะถ้าเราลองไปอ่านในวัตถุประสงค์ของเขาอะนะครับสำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นในไตรมาสสองปี หกสี่ นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันแปดสิบจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปี หกสาม เมื่อเรานำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับ เราก็จะได้ค่า ดี อี ในปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า เท่า ซึ่งก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับ ตัวบริษัทก็มีค่า พี อี อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เท่า ค่า พี พี วี นะครับ อยู่ที่ หกจุดสองสอง เท่า ซึ่งอันนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้อัปเดตในเรื่องของงบผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกสี่ เข้ามานะครับ ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขามีการจ่ายปันผลออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปีนี้ แต่ในปีที่แล้วเนี่ยก็คือยังไม่ได้มีอะไรออกมานะ เพราะว่าหุ้นเพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามาเองนะครับ โดยที่ราคาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ ของหุ้น kerry ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาของหุ้น kerry ก็อยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาลง แล้วก็เพิ่งย่อลงมานะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคาตอนนี้มันก็ย่อลงมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าหุ้น kerry เนี่ยก็เพิ่งเข้ามาในตลาดเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง ดังนั้นเราเห็นกรอบราคามันยังไม่ได้แบบเยอะมากนะครับ ก็เลยทำให้ผมมองว่าราคาย่อลงมาในครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะย่อลงไปได้อีก ถ้าเราพิจารณาจากในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ เราก็จะเห็นว่าเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยขึ้นไปอยู่ในโซน Overbought แล้วก็ย่อลงมานะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ระดับกลางๆ ซึ่งมีโอกาสที่จะย่อลงไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าราคามันก็มีโอกาสที่จะย่อลงมา อาจจะย่อลงมาหาราคาตรงประมาณที่เขา ไอ พี โอ นะครับ ประมาณ สามสิบห้า บาทเนี่ย มีโอกาสที่จะลงมาถึงได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตรงแนวรับเก่าของเขาเลยนะครับ ประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทตรงบริเวณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ แต่ว่า ผมมองว่าอาจจะเป็นแนวรับของการเข้าไปเทรดซะมากกว่านะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปถือเพื่อลงทุนยาวๆเลยแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูไปอีกสักระยะหนึ่งนะ เพราะว่าราคาของหุ้น kerry เนี่ยมันก็ยังไม่นิ่งเลยนะครับ ถ้าพูดกันในมุมมองที่เราดูตรงนี้ เพราะว่ามันเพิ่ง เอ่อ เข้ามาในตลาดได้ไม่นานนะครับ ดังนั้นการที่เราจะมาตัดสินใจเพื่อที่จะเข้าไปถือลงทุนยาวๆเลยเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่ เอ่อ เวลาที่เหมาะสมอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ